สวัสดีจ้า วันนี้นำเสนอ ตอนนี้นั่งอยู่สวนข้างสวนนะคะ <laughs> สวนข้างบ้านสวนนะคะบรรยากาศข้างบ้านสวนนะคะ ไม่มีเพื่อนบ้านจากแถวนี้ เป็นสวนลำพังนะคะ เงียบเงียบมาก วิเวกมากนะคะ วันนี้มาทำการตัดต้นสะเดานะคะ ต้นสะเดาที่ไหนล่ะ ต้นชะอม ชอบพูดชะอมกับสะเดาผิดนะ เป็นอะไรก็ไม่รู้ ชะอมกับสะเดาเพราะเรากินชอบกินเหมือนกันไง นี่คือที่เป็นหนามๆนี่คือชะอมชะอมชะอมแบบไม่มีหนามก็มีนะ แต่ว่าไม่มีพันธุ์ใครมีพันธุ์ก็ส่งให้หน่อยเด้อ นี่นะคะ ก็จะมาขยายพันธุ์เราตัดจากกอนี้นะคะกอซึ่งเป็นสองกอใหญ่ที่เราปลูกปีที่แล้วมันขึ้นเยอะมาก เราก็มาเอากิ่งนะคะ ตัดกิ่งเขานะคะ ตัดประมาณนี้ กิ่งเขาแล้วก็จะมาตัดเป็นท่อนๆอีก กิ่งแก่ของเขาเนาะอย่าเอากิ่งอ่อน แต่เคยปลูกกิ่งอ่อนแบบประมาณนี้มันขึ้นอยู่นะ กิ่งอ่อนประมาณนี้คือกลางอ่อนกลางแก่อะไรเงี้ยมันขึ้นเฉยนะคะ วันนี้ก็มาแช่น้ำหมักที่เราหมักนะคะ เป็นน้ำหมักนั่นเองนะคะ เพื่อบำรุงให้มันมีรากเร็วขึ้นนะคะบำรุงรากให้อาหารคนนิดนึงวันนี้ก็จะมาทำการชำกันเพราะว่าฝนตกมา2 วันแล้วทำให้ดินชุ่มชื่น เราก็จะทำการชำกันนะจ๊ะไปแล้วจ้า เจอกันคลิปหน้าจ้า วันนี้ว่าเรื่องชะอม